3 2
ค่ะท่านสรรเพชญคะอย่างเหตุผลที่ท่านได้ไปรู้จักกับองค์จตุคามรามเทพเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคะเห็นบอกว่าตอนแรกเหมือนได้รับคำสั่งให้ไปประจำที่นครศรีธรรมราช
คือ ตอนแรกก็ไม่ได้เจอจตุคามรามเทพครับคือเมื่อผมลงไปเป็นผู้กำกับนครศรีธรรมราชเนี่ย จะมีเจ้าอาวาสที่วัดนางพญา เขามาหาผมบอกว่าให้เป็นช่วยเป็นประธานทอดกฐินให้วัดก็สักทีปีนี้ไม่มีใครเป็นประธาน ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับนครแล้วก็เป็นชาวนครศรีธรรมราชก็อยากให้ไปเป็นเกียรติให้ชาวบ้านรู้จัก ผมก็รับปากท่าน ผมยินดีเป็นประธานให้แต่ในขณะนั้น ผมมีเรื่องมีราวคนมาเยอะเลย เนี่ยผมก็รับปากท่านแล้วผมก็ไม่ได้ มัวไปติดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ลืมไป จนกระทั่งท่านกลับไปแล้ว ผมก็ถามตำรวจว่าแล้วพระที่มาตะกี้เป็นใคร เขาบอกเป็นพระจากวัดนางพญา เนี่ยเช่าชื่อนั้นชื่อนั้นเขาบอกผมอย่างนี้ เมื่ออย่างนั้นผมก็บอกว่าเรารับปากท่านว่าจะเป็นประธานทอดกฐินต้องไปถามท่านว่า จะให้ผมทำอะไรบ้าง จะช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย ก็นัดกันไปตอนกลางคืนนัดกับพรรคพวกไปหา ไปที่วัดนางพญาพอไปถึงที่วัดมืดแล้วนะ ไอ้ที่ศาลา วัดคนนั่งเต็มเลย คนนั่งเต็มแล้วผมก็อยู่ ปรากฏว่า นางพญามาประทับในร่างทรง คนไปขอหวยกัน ผมก็หลีกไปนั่งที่ศาลาริมน้ำ ให้ ตำรวจไปบอกเจ้าอาวาสว่าผมมา ถามเรื่องทอดกฐินให้ท่านเสร็จพิธีก่อนแล้วค่อยคุยกันผมก็นั่งรอนั่น ปรากฏว่า เจ้าอาวาส เชิญให้ผมไปในพิธี ผมก็ไม่ไปผมบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นผมมาเรื่องนี้ อย่าให้ผมไปเลยอย่าให้ผมยุ่งด้วย ก็ไปบอกท่าน เดี๋ยวก็มาตามอีกแล้ว บอกว่าเจ้าแม่นางพญาให้ไปพบ เจ้าแม่นางพญาไหนผมไปพบผมไม่ไป เข้าสงเข้ากันไปไม่เกี่ยวกับผมผมไม่เชื่อนะ ก็กลับไปบอกมาอีกจนกระทั่งคนเขาบ่นเห็นในหนังสือเนี่ยผมเขียนไว้ ทำให้เสียเวลาเขา ผมก็ไป เนี่ยพอไปเจ้าแม่นางพญาบอกกูรอมึงมาเป็นพันปีแล้วนะ วันนี้กูรู้ว่ามึงจะมาที่นี่ก็มารออยู่เนี่ยเรียกก็ไม่มา เนี่ยมันเรื่องอะไรผมบอกไม่ใช่ ก็ มันไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวัดผมมาเรื่องกฐิน แล้วรอผมมาเป็นพันปี รอมาทำไม ผมก็บอกว่า เมืองนี่มันถูกสาป มึงมีดวงชะตาเมืองนี้อยู่ และมึงเป็นนักโหราศาสตร์มึงศึกษามึงรู้ว่าเขาสาปยังไงจะแก้ยังไงทำไมไม่ช่วยบ้านเมือง ผมบอกผมก็ช่วยอยู่แล้วผมเป็นตำรวจปราบปรามก็ทำอยู่แล้วไอ้หน้าที่ทำอย่างนั้นผมทำไม่ได้ ผมไม่มีความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์ไม่ได้ที่ว่าไม่มี จะไม่สวัสดิ์มึงโกหกกู มึงรู้ทุกอย่าง ไหนมึงบอกมาสิได้ยังไง ผมไม่รู้ผมปฏิเสธลูกเดียว ผมบอกผมเป็นคนสมัยใหม่เขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนั้นเขาเชื่อทางวิทยาศาสตร์ บอกไม่มึงไม่รู้ มึงโกหก ท่านก็บอกว่า มึงเกิดวันพฤหัสใช่ไหม เดือน 6ปีมะโรง มึงไปดูซิว่าองศาของวันเวลาเกิดของมึง กับองศาดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวพระเกตุ มันเท่ากันใช่ไหม มึงคนเดียวเท่านั้นนะที่จะ แก้อาถรรพ์ดวงเมืองนี้ได้ไม่มีใครทำได้ ให้ช่วยเถอะผมก็ไม่ช่วยผมบอกทำไม่ได้ ถ้าทำ แต่ว่าคำพูดของเจ้าแม่นางพญา ผมเป็นนักโหราศาสตร์ผมรู้ ว่าท่านรู้ในวิชา ชั้นสูงเหนือชั้นเหนือฟ้าเหนือดินไม่มีใครรู้ ทำยังไงผมจะได้วิชานี้ ของไทยไม่มีนะโหราศาสตร์ไทยไม่มีเป็นวิชาล้ำลึกที่ไม่มีใครรู้เลย ผมจะได้วิชานี้ได้ยังไง ก็ต้องทำดี ทำอะไรว่าต่อรองอะไรต่างๆในที่สุดก็ผมก็เขียนดวงให้ ว่านี่ดวงเนี่ย ชะตาเมืองนครนี้ มันสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 1830 ตรงกับสมัยพ่อขุนรามคำแหง ของกรุงสุโขทัย เมื่อเป็นอย่างนี้แต่ให้ผมทำหลักเมืองผมทำไม่ได้เพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของเจ้าเมือง ผมเป็นผู้กำกับตำรวจ มันคนละหน้าที่มันก็ไปแย่งเขาทำอย่างนี้มันทำไม่ได้แต่ผมจะไปบอกผู้ว่าให้ และผมจะช่วย บอกไม่ได้ไม่มีใครทำได้มึงทำได้คนเดียวเอาละวันนี้มึงไม่รับปากไม่เป็นไร ก็ ให้ผมเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วก็กระซิบ เป็นรหัสลับ มึงจำไว้นะ เวลามึง ท่องรหัสลับเนี่ยแล้วกูจะมาพบ อย่าบอกให้ใครรู้เนี่ยผมก็จำไว้แล้วกูจบ หลวงปู่ถึงจบ
อย่างคนที่บอกในร่างทรงนี่เป็นใครอะคะ
นะ
คนที่พูดบอกรหัสลับอะค่ะเป็นใคร
คนที่บอกนะก็คือเจ้าแม่นางพญา ที่อยู่ในร่างทรงบอกให้ผมจดไว้ บอกถ้า ผมท่องรหัสลับอันนี้ ก็เป็นนั้นว่าเหมือนกับสวรรค์เปิดท่านจะมา ก็ วันหลังให้มาพบถ้าจะพบก็ให้ทำพิธีอย่างนี้ ไอ้ผมก็สงสัยอะไรมัน จะจริงโกหกยังไงมันก็ไม่ได้ไอ้ที่ว่ารู้วันเดือนปีเกิดของผมอะไรของผมเนี่ยอาจจะไป แอบเปิดสมุดแต่ว่าประวัติดู แล้วก็มาพูดเพื่อ หลอกลวงให้เราหลงเชื่อ แล้วก็ไปทำส่งเดชเนี่ย เราเป็นตำรวจเป็นนักสืบนักปราบปราม ถ้าถูกต้มเรื่องแค่นี้ก็ อายก็เสียชื่อหมดลวดลาย ก็คิดอยู่ในใจ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบให้ได้ว่า ไอ้ที่ว่าจริงไม่จริง อยู่มา2-3 วัน สมชูทุก ไปที่วัดนั่นนะ ไปพบเจ้าวาดและทำพิธี เชิญเจ้าแม่นางพญากันจะมีคาถาผมเนี่ยแหละ พอไปถึงวัดเจ้าวาดก็ไม่อยู่ ไอ้ร่างทรงผมว่าไปที่เจ้าวาดก็ให้ส่งไม่รู้คนไหนผมก็จำไม่ได้มาแล้วอย่างนี้มันเสียเหลี่ยมถ้าไม่ได้ เอาเงี้ยกัน ใครรู้จักไอ้คนทรง ที่ทำพิธีเข้าทรงได้บ้างนะ ก็ปรากฏว่าไอ้ที่ไปกับผมเชื่อเขียด เป็นอาจารย์นางไสยศาสตร์ทางหมอดูเนี่ยบอกมีไอ้ผ่องคนหนึ่ง มันพยายามที่จะ เป็นร่างทรงแล้วก็ ทำยังไงก็ไม่เข้าเพราะมันเข้าไม่ได้ แต่ว่ามันเคยทำพิธีอย่างนี้ ลองเรียกมาดูแล้วกัน ผมก็ให้ตามไอ้ผ่องนะ ปรากฏไอ้ผ่องนี่มันคนขาย ขนมซาลาเปาอยู่ในตลาดก็เรียกมาทำพิธีเข้าทรง พอเรียกมาก็ผมบอกว่าให้กู ให้มึงเป็นร่างทรงนะกูจะเรียก
ครับ เสียงไม่ได้ครับ